คอมล็อกสตาร์ทไม่ออก วัดขดลวดและปกติ แก้ง่ายๆด้วยวิธีนี้ครับ คอมเพรสเซอร์ธรรมดาเนี่ยจะมีอยู่สามขาครับ เรียกว่าขาหัวหลักครับ เป็นหัวหลักคอม มีขา R ขา S และก็ขา C โดยไฟเนี่ยจะเข้าทางขา R แล้วก็ขา C ส่วน S เนี่ยเป็นขาสตาร์ทครับ วิธีดูคอมล็อกนี่ดูง่ายๆครับ ใช้ clamp meter ครับ จับกระแสครับ เสียบปลั๊ก คอมเนี่ยจะกินกระแสสูงครับ ซึ่งปกติแล้วคอมตัวนี้จะกินกระแสอยู่แค่ ศูนย์จุดสองห้า แอมป์เท่านั้นครับ แต่ตัวนี้กินไป สองจุดสองหก วิธีแก้เนี่ยแสนจะง่ายครับ ซึ่งผมจะเรียกว่าการเคลียร์คอมเพรสเซอร์ครับ ใช้แค่แจ็คหางปลาสองเส้นครับ เสียบเข้าไปที่ขา R แล้วก็ขา C ครับ นี่นะครับ เสียบเข้าไป หลังจากนั้นเนี่ยก็ตั้งท่าดีๆครับ ตั้งท่านี่หมายถึงตั้งท่ารอที่จะเคลียร์คอมนะครับ จับกระแสหน่อยครับ เสียบปลั๊กครับ ใช้ไขควงไฟครับ เคลียร์ขา R ไปหาขา S ครับ เคลียร์แค่ครั้งเดียวครับ นี่นะครับ ถ้าคอมเพรสเซอร์ออกได้ ถ้าคอมเพรสเซอร์สตาร์ทได้เนี่ย มันจะกินกระแสประมาณเท่าสเปคคอมที่เขียนมาครับ จะไม่กินกระแสสูงจนเกินไปครับ นี่นะครับ